ข่าวด่วนครับทุกคน คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ประกาศ เก้า สาขาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เผยนะครับให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยทำการบ้านรอนะครับ วันนี้อัปเดตก่อนใครครับ มีสาขาไหนบ้างที่พร้อมเข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด กับการเป็น Popular Vote ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เค เอ หนึ่ง ครับทุกคนพิธีกรยอดนิยมนะครับ เค เอ สอง ครับ แอล จี บี ที คิว ยอดนิยมนะครับ เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม นี่เลยครับ สาขาของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เราเตรียมจะไปโหวตกันครับทุกคนสำหรับสาขานี้นะครับ แล้วก็ศิลปิน เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านเลยที่มีชื่อนะครับทุกคนที่คมชัดลึกเนี่ยได้ออกมาประกาศ ไม่ว่าจะเป็นน้องยูรินะครับ น้องอาอายครับทุกคน รวมถึงน้องเต้าหยองยุคนเดช และก็น้องคอปเตอร์ศิลปินภูไทย เตรียมได้เลยครับทุกคนกับสาขานี้ เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับ ซึ่งตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยคึกคักแบบสุดๆนะครับ เค เอ สี่ ครับทุกคนนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมนะครับ เค เอ ห้า ครับทุกคน T-Pop ยอดนิยมครับ เค เอ หก ครับทุกคนนักแสดงชายยอดนิยม เค เอ เจ็ด ครับทุกคนนักแสดงหญิงยอดนิยมนะครับ เค เอ แปด คู่จิ้นนะครับยูริยอดนิยมครับ เค เอ เก้า คู่จิ้นวายยอดนิยมนั่นเองครับทุกคนนะโอ้โห ประกาศออกมาแล้วทั้งเก้าสาขาด้วยกันครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นสาขาเดียวที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชื่อเข้าชิง เพราะว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหจัดหมดเลยนะ ดารายอดนิยมคือมาหมด อย่างปีที่แล้วเขาจัดเฉพาะลูกทุ่งหมอลำใช่ไหมครับ ปีนี้เขามาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที คิว นะครับ ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม นักร้องไทยสากลรวมถึงนักแสดงหญิงนักแสดงชายยอดนิยมด้วย เพราะฉะนั้นแล้วดาราทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยตบเท้ากันเข้าไปในงานนี้แน่นอนครับ และงานนี้ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วอีกแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับของลูกทุ่งหมอลำ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงห้ามพลาดเลยนะครับกับการทุ่ม Popular Vote ในครั้งนี้นั่นเองครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้เปิดเสนอรายชื่อแต่อย่างใดนะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมของคมชัดลึกนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยออกมาประกาศผ่านเว็บไซต์คมชัดลึกนั่นเองครับทุกคนสำหรับเกณฑ์การเสนอรายชื่อผู้เข้าชิงนะครับ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยกติกาของ เก้า สาขานี้ครับทุกคน Popular Vote คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หนึ่ง คัดเลือกผลงานของพิธีกรนักร้องศิลปินดารานักแสดงที่ได้รับการกล่าวถึงและเป็นกระแสรวมถึงการ on air ในทีวีดิจิตอลด้วยนั่นเองครับทุกคน อันนี้ฟังดีๆนะสำหรับศิลปินที่มีชื่อเข้าชิงเนี่ยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งแน่นอนอยู่แล้วน้องมีครบไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดงต่างๆหรือว่าการเข้าไปในทีวีดิจิตอลอุ๋งอิ๋งผ่านมาหมดแล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วศิลปินที่ยังไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเนี่ยอาจจะยังไม่มีสิทธิ์นั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วหรือว่าจะเป็นรายชื่อที่ห้องข่าวห้องนึงเผยออกมามีน้องไรอันนะครับมีน้องอุ๋งอิ๋งนะแล้วก็มีน้องป้าปายออดิโอมีน้องนุกธนดลนะครับรวมถึงเต้าหยองยุคนเดชเนี่ยห้าคนเนี้ยมีสิทธิ์มากๆเลยกับการเข้าชิงรางวัลนี้เพราะว่าเขาจัดยิ่งใหญ่มากๆนะทุกคนหรือแล้วน้องยูริ น้องยูรินี่เคยเข้าไปในทีวีดิจิตอลหรือยังก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าแฟนดอมของน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะ อยากให้มีในเกณฑ์กติกานี้ต้องเข้าไปทีวีดิจิตอลนะครับทุกคนดิจิตอลเออนะครับนะอ่ะทุกคนเขามีเกณฑ์แบบนี้ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนเลยที่มีชื่อเขาเรียกว่าอะไรมีสิทธิ์หรือว่ามีกติกาดังนี้นะครับในส่วนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องมีตามกติกานี้ครบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเหมือนปีที่แล้วเลยที่เขาบอกว่าผลงานต้องมี ผลงานต้องโดดเด่นแล้วก็เป็นกระแสและที่สำคัญต้องเข้าเข้าถึงทีวีดิจิตอลนะครับไม่ว่าจะเป็น โอ้โหน้องผ่านมาเยอะมากๆเลยก่อนบ่ายคลายเครียดแสดงมาแล้วนะครับ เยอะมากรายการแต่ละรายการคือไปออกมาหมดแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งนะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะซูเปอร์เทนจิ๋วซูเปอร์เทนนะครับแล้วก็ไมค์ทองคำอะไรต่างๆอุ๋งอิ๋งออกมาหมดแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็น้องก็มีครบคุณสมบัติตามนี้นะครับอ่ะแล้วก็ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะถึงวันที่สามสิบเอ็ดก็คือผลงานเนี่ย มีตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีที่แล้วนะครับจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้เข้าไปในทีวีดิจิตอลแล้วอยากมีชื่อเข้าชิงให้รีบเลยเพราะว่ายังมีเวลาอยู่นะครับ อ่ะสองครับผลงานพิธีกรนักร้องศิลปินดารานักแสดงนะครับจะต้องเป็นผลงานสร้างสรรค์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ได้รับชมนะน้องอุ๋งอิงมีในข้อนี้อยู่แล้วนะครับสามครับในกรณีที่ไม่พบรายชื่อการเสนอใน list เนี่ยสามารถส่ง inbox เข้ามาได้ที่แฟนเพจคมชัดลึกเพื่อนำส่งข้อมูลนะครับพร้อมส่งผลงานของพิธีกรนักร้องศิลปินดารานักแสดงนะครับที่ต้องการนำเสนอครับทุกคนสี่ ลด สัดส่วนคะแนนอ่านี่คือสัดส่วนคะแนนนะครับรายชื่อแบ่งเป็นเว็บไซต์ช่องทางเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วส่วนของรายชื่อนะครับทุกคนก็คือแบ่งเป็นเว็บไซต์ช่องทางเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการนำเสนอเดี๋ยวเราต้องมารอดูกติกาอีกหนึ่งครั้งว่าการเสนอรายชื่อเนี่ยเขาจะให้ส่ง เอส เอ็ม เอส ไหมหรือว่าต้องคลิกเข้าไปในเว็บไซต์นะครับสามารถกดเสนอรายชื่อในระบบได้ตลอดนะครับจนกว่าจะจบแคมเปญการนำเสนอรายชื่อ การตัดสินของคณะกรรมการนะครับผู้รับผิดชอบถือว่าเป็นสิ้นสุดอ่านะครับทุกคนโอ้โห อ่ะ คือปีนี้จัดใหญ่มากเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเราห้ามพลาดเลยกับทุกกติกาเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะมาอัปเดตอีกหนึ่งทีเนาะเขาน่าจะมีการชี้แจงรายละเอียดอีกหนึ่งทีนะครับผ่านช่องทางแฟนเพจคมชัดลึกอวอร์ดนะครับในที่สุดนะเขาก็ออกมาประกาศแล้วเป็นที่เรียบร้อย นะครับเป็นคมชัดลึกครั้งที่ยี่สิบเอ็ด อุ้ยตื่นเต้นเพราะฉะนั้นแล้วพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเตรียมได้เลยนะครับเดี๋ยวก็คงจะมีกติกาออกมาอีกหนึ่งทีเพราะว่าอาจจะไม่เหมือนกติกาในปีที่แล้วเนาะทุกคนเพราะว่าปีนี้คือเขาจัดใหญ่มาก เนี่ยเขาบอกทำการบ้านรอ อ่าทำการบ้านรอครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกว่าคนที่มีสิทธิ์นะครับก็จะมีผลงานในช่องทางทีวี นะครับแล้วเขากำหนดเวลามาด้วยนะ กำหนดเวลามาด้วยตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นสำหรับผลงานเนาะ อ่าก็ที่ที่มีชื่อที่มีเข้าชิงเนี่ยหรือว่าที่มีที่เขาเสนอมาก็มีอาอายนะเข้าเกณฑ์ไหมอาอายเข้าเกณฑ์นะ อุ๋งอิงเข้าเกณฑ์น้องอาอายเคยเคยออกทีวีไหมครับปีที่แล้วอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆแต่อุ๋งอิงมีเยอะมาก แล้วก็อีกหลายหลากหลายคนมากๆนะครับทุกคนที่น่าจะมีชื่อเข้าชิงอ่ะ นะครับอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ต้องฝากทุกคนด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้รู้หรือว่าให้ทราบโดยทั่วกันครับทุกคนกับงานประกาศผลคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารข้อมูลอีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวอุ้มจะรีบมาอัปเดตทันทีนะครับ